พี่แม่ ราศีจับ ราศีจับ
ครับวันนี้แฟนคลับสระบุรีครับ มาเยือนตอนนี้เป็นนัดที่สามนะครับพบกับบางกอก เอฟ ซี นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สี่ของตารางนะครับ ถ้าเราชนะแมตช์นี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปหัวตารางได้ครับและมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปทีสองนะครับก็ขอให้แรงใจแรงเชียร์แล้วก็ทั้งผู้ชมในสนามและผู้ชมทางบ้านนะครับทาง เอ ไอ เอส Play นะครับช่วยส่งเสียงเชียร์ให้นักฟุตบอลเราครับคว้าชัยชนะเก็บสามแต้มให้ได้แมตช์นี้นะครับ สามแต้มครับ สู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาคว้าสามแต้ม
ไปฝากสระบุรียูไนเต็ด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่มีอะไรพูดถึงละลีไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้สามแต้มแน่นอนครับ เราจะเอาสามแต้มกลับสระบุรี
มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ ประธานคะตอนนี้จะไปไหนคะ
จะไปแลกของที่ระลึกกับแฟนคลับบางกอก เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็เป็นน่าเป็นครั้งแรกของเราเลยที่การแลกของที่ระลึกครับ ก็อยากให้แฟนคลับทุกท่านนะครับ ติดต่อได้ครับ ทุกสโมสรนะครับ สามารถแลกของที่ระลึกกับพวกเราได้นะครับ เรายินดีครับผมมี ตอนนี้ครับก็มี เสื้อนะครับ แล้วก็อาหารดังของเราเลยกะหรี่ปั๊บ กับเค้กกล้วยหอม ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแลกบัตรก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแลกบัตรแลกของก่อน อ่าได้ได้แลกของก่อนนะ
เจ้าบ้านครับบางกอก เอฟ ซี ในวันนี้นะครับ ก็มิตรภาพนะครับทั้งสองทีมนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ ทั้งสองทีมด้วยนะครับที่ มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาดีๆนะครับสำหรับกองเชียร์ทั้งสองทีมนะครับ ครับ
โอ้โห แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งสักครู่นะคะ
โอเคนะครับสักครู่ครับอ่าขอกล้องนี้ด้วยครับ ไปชมนักกีฬาเลยนะครับทั้งสองทีมครับ
จะพาช่วยนี่แหละ นี่แหละจะพาช่วยนี่แหละ
ที่ที่ทำประตูแรกให้กับสระบุรียูไนเต็ด ในตัวแรกหมายเลขสิบเอ็ดครับรัตนชาดินครับ หนึ่งศูนย์ครับสระบุรีขึ้นนำบางกอกเอฟซีครับ เออนักเรียนครับมาเปลี่ยน scoreboard ด้วยครับ เออที่อยู่สกอร์นะครับเชิญมาอยู่ scoreboard เลยครับ บอลลอยครับ บอลอยู่ที่ตรงกลางแล้วลูกมาอยู่ที่ลงกับประสาทนะครับ
ครับวันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับคว้าสามแต้มได้ เพิ่มเป็นหกคะแนนนะครับโอกาสเปิดกว้างที่เราจะไปที่สองนะครับ นัดหน้าเจอกับ เมื่อไอ้ดอนกรุงเทพขอเชิญแฟนบอลมาร่วมเชียร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเตะ เพื่อเราจะสานฝันนะครับ เป้าหมายเราที่สองอยู่ไม่ไกล เยี่ยมเฮ้ย
เราจะทำได้นะครับ
ทำได้นะคน เราจะเดินไปประมาทด้วยกัน แน่นอนทีเดียว
ขึ้นแน่นอน
เจ็บ